ไปบ่ล่ะไปหาเลาะเมืองกาฬสินธุ์ไปเยือนถิ่นน้ำดำแดนไดโนเสาร์ชมสายธารเขื่อนน้ำลำปาวเบิ่งความงามวิถีผู้ไทย เลาะทำบุญสักการะหลวงพ่อองค์ดำเย็น
โสข่าว เล่าควม กาฬสินธุ์เมืองอุดมสุข
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านค่ะ มื้อนี้กลับมาพบพ้อคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ โสข่าวเล่าความเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ รู้ทุกเรื่องรู้ทุกราวรู้รอบเมืองกาฬสินธุ์นะคะ ไปกับโสข่าวเล่าความเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เหมือนท่านอยู่ใต้เตียงเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ มื้อนี้มีประเด็นร้อนค่ะ ประเด็นด่วนที่จะต้องนำมาให้พี่น้องได้รู้กันนะคะ เรื่องของไข้เลือดออกในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์และมื้อนี้มีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ท่านเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษค่ะ ที่ดูแลเรื่องของโรคระบาดโดยเฉพาะค่ะ คุณวิชชุตาเพ็งลุนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้เอิ่นสั้นๆง่ายๆว่าพี่ตาซะเนาะ
ได้เลย
นะคะ คุณหมอตาขาในส่วนของไข้เลือดออก ก่อนที่เขาจะหูว่ามันระบาดได้จังใดแบบใดเนี่ยเขาต้องถามก่อนว่าไข้เลือดออกคืออะไรอะไรคือไข้เลือดออก
มันเป็นคำชินเนาะไข้เลือดออกไข้เลือดออกระวังเด้อระวังเด้อพ่อแม่พี่น้องเรื่องไข้เลือดออกแต่มีไผฮู้บ่ว่าไข้เลือดออกเกิดจากยุงลายเท่านั้นเออ
ค่ะ ค่ะ อืม เออ
อันยุงยุงรำคาญกับยุงลายต่างกันจังไดฮู้บ่
ค่ะ
โตยุงลายมันสิเป็นลายเป็นบ้องเป็นบ้องไอ้โตยุงรำคาญที่เป็นตัวใหญ่ๆน่ะบ่ได้บ่ได้แม่นอันนั้นน่ะบ่ได้เฮ็ดให้เป็นไข้เลือดออก
ค่ะค่ะ อ๋อ โตยุงรำคาญมันสิเป็นตัวใหญ่ๆเก่งๆกลางๆนั่น
ยุงยุงสวมบ่ฮือบ้านเฮาเอิ้นเออปานนั้นประมาณนั้น
อ๋อค่ะ
แต่ว่ายุงลายเนี่ยคือมันจะเป็นลายเลยเห็นให้ชัดเจน
ค่ะ
ที่เขาบอกว่ายุงลายกัดคนกลางวัน
อืม
อันนั้นมันเป็นคำโบราณแต่ตอนนี้คือมันกัดทุกยามเวลามันหิว
อ๋อ กลางคืนมันก็กัด
กากัดเออ
กลางเว็นมันก็กัด
ใช่แล้ว
แต่กี้ว่าอั่นลูกเอาลูกนอนยามกลางเว็น
ให้กางมุ้งเด้อแล้วเออ
ระวังเออระวังยุงลาย บัดที่นี้ยามกลางคืนก็ต้องระวังคือกัน
มันกัดทุกยามเวลามันหิวแหละเด้ออันให้เข้าใจไหมนะ
ค่ะ ค่ะ
ยุงลายกัดทุกยามเลย เวลาหิว
เออ
ทีนี้ยุงลายอยู่ที่ไหนทีเนี้ยอ่ะยุงลายอยู่ที่ไหน
ค่ะ
มันชอบน้ำสะอาด
อื
น้ำนิ่งน้ำสะอาดเออ
ม แต่กี้เราเข้าใจว่า มันสิอยู่นำน้ำคำ
น้ำคำ
น้ำเสีย น้ำอยู่ในน้ำ
ไม่ใช่ เออบ่
สกปรก
บ่แมนมันอยู่ในใดหูบ่มันอยู่ในกาบกล้วย
ค่ะ
เวลาฝนตกลงมา
อื มอืมๆค่ะ
มันอยู่ในโอ่งน้ำนิ่ง
ค่ะ
มันอยู่ในหมักนัดสีน่ะไหมสับปะรดสีเอ
อ๋อ สับปะรดสีนี่ตัวดี
อ ลาดฟาดเลยเวลาไปเบิ่งน่ะ
ค่ะ
ที่นี่เป็นยังจังเป็นช่วงที่ว่าฤดูฝน
อา
ก็เพราะว่าน้ำพวกเนี้ยมันตกลงมา
มันตกอ๋อ
แล้วเราไม่คาดคิดว่าน้ำขังเล็กๆน้อยๆนี่หูบอว่าไข่มันเท่าไหร่เป็นพัน
อืม อ๋อ
นั่นแหละ
น้อยๆหนึ่งนี่
น้อยๆหนึ่งน่ะไข่มันเป็นพัน
อื
มันมันไข่แต่ละเที่ยวน่ะเป็นพันเป็นพันเลย
ม ค่ะ
นั่นแหละมันเป็นหยังจังระบาดเนาะอันนี้นี่คือไข้เลือดออกเกิดจากยุงลายเท่านั้น
อืมผู้ลางคนว่ายุงมันก็มีอายุแค่เจ็ดมื้อดอกว่าซั่นแม่นอยู่แล้วเจ็ดมื้อแต่ว่ามันไข่ไว้นี่ล่ะบัดทีนี้เออ
ใช่ไข่มันเดเออนั่นแหละอืม
นะคะ พี่น้องคะแยกให้ออกระหว่างยุงรำคาญกับยุงลาย หลายผู้หลายคนมันก็สิเข้าใจว่าให้ระมัดระวังแต่ยามกลางเว็นเป็นห่วงลูกเต้าแต่ยามกลางเว็นแต่ว่าตอนนี้นะคะ ให้บอกพี่น้องไว้เลยคือหมอตาเพิ่นได้บอกนั่นแล้วว่า ตอนใดมันหิว
ตอนใดมันหิวมันเอาเลย
มัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
มันบ่ได้เว้นว่างว่าจะเป็นกลางเว็นกลางคืนคือสมัยแต่กี้ได้บอกกันไว้ ดังนั้นค่ะ ต้องระมัดระวังทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืน
ทั้งกลางคืน
แล้วไข้เลือดออกว่าถึงฮู้แล้วล่ะ ผู้ใดมันเป็นพาหะนำโรค
อืมอืมอืม
ฮู้แล้วล่ะว่ามันอยู่หม้องใดเฮ็ดอันจังใดจังสิฮู้ว่าไข้เลือดออก มันแยกจังใดระหว่างไข้เลือดออก ไข้ธรรมดา ไข้หวัดจังซี้ค่ะ
อันดับแรกเลยสิไข้สูงประมาณสามมื้อ
ค่ะ
ไข้สูงร้อยเลยเด้เช็ดโตกินยงกินยาก็ลดลงนิดนึงแต่จะสูงตลอดเลยแล้วปวดข้อปวดหัวอันนี้คือสำคัญเลยไม่มีไอไม่มีน้ำมูก
อืม อืม อืม
อันนี้คือสิ่งที่เราต้องสังเกตแต่หูบอว่า
ค่ะ
Talk of the Town ตอนนี้ก็คือว่าผู้ใหญ่เป็นเสี่ยงตายกว่าเด็กเอ
ค่ะ อ๋อแต่กี้เขาว่าห่วงแต่เด็กน้อย
อ
เด็กน้อยเป็นหลาย
ใช่แล้วเพราะอะไรผู้ใหญ่เขามีสุขสุขภาวะที่แข็งแรงเขาจะชะล่าใจชะล่าใจคือเขาแข็งแรงไงเขาบ่ได้คิดแต่ว่าเด็กหน่อยเวลาป่วยปุ๊บเขาก็เฝ้าปัวเฝ้าหยังไปเออ
ค่ะ อ๋อ อืม ผู้ใหญ่ไข้ปึ๊บก็กินยาพาราก็ว่าเจ้าของบ่เป็นหยัง
ก็เจ้าของว่าบ่เป็นหยัง
ก็กินยาพาราลงไปก็กินพาราลงไปบัดทีนี้
แมนก็ว่า แมนที่นี่ต้องสังเกตคือถ้าสมมติว่าไข้สามมื้อปุ๊บเวลาไข้ลงนี่อันตรายที่สุดถ้าหากว่ากินหยังบ่ได้กินหยังบ่ได้ปุ๊บเลือบเจ็บท้องให้อย่าให้มีอาการรุนแรงถึงขนาดนั้นให้รีบไปเจาะเลือดทันทีเดี๋ยวนี้ทันสมัยเขาเจาะเลือดไข้เลือดออกเขารู้เลยจ้าแป๊บเดียวใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ อืม แป๊บเดียว อืมพี่น้องคะหลายผู้หลายคนเพิ่นเข้าใจว่าเพิ่นไข้ขึ้นมันอันตราย
อืม อืม
แฮ่งไข้สูงแฮ่งอันตรายแต่ที่ไหนได้ เวลาที่ไข้ลงอันตรายกว่า
นั่นนี่คือไข้เลือดออกอืม
นี่แหละค่ะพี่น้องคะสิ่งสังเกตนะคะ ข้อสังเกตอย่างยิ่งยวด แล้วอยากให้พี่น้องระมัดระวังคืออย่าไปชะล่าใจค่ะว่าเจ้าของโอ๊ยเป็นไข้ซื่อๆกินยาแล้วก็แล้วกินยาแล้วก็เซา
แมน
สังเกตว่าไข้นั้นเป็นไข้ที่สูงลอยไหม
สูงลอยสามวัน
สังเกตว่าตัวเองปวดแข้งปวดคิงปวดค่อบ่
อืม ใช ปวดหัวเออตาแดง
สังเกตว่าเจ้าของตาแดงบ่และที่สำคัญเมื่อไหร่ที่ไข้ลดให้ระวังถ้าเกิดมีอาการเจ็บท้องร่วม
เจ็บท้องร่วง
เป็นหยังเป็นหยังคือคืออันตรายถ้าเจ็บท้อง
มันจะบ่งบอกถึงไข้เลือดออกข้างในเออนี่แหละตัวนี้แหละคือสำคัญมากอุ้ยบอกอย่าให้ถ่ายเป็นเลือดอันนี้
อ๋อค่ะ อืม
อันตรายมากเลยอย่าให้ถึงขนาดนั้นเออให้รีบไปและที่สำคัญอย่าไปกินยาแอสไพรินเออกินแต่พาราได้นะคะ
อืม อ๋อ อืม ผู้ลางคนบ่รู้เด้
เออ
ผู้ลางคนบ่รู้ว่าเจ้าของเป็นไข้เลือดออกก็กินแอสไพรินบัดทีนี้
เออ นั่นแหละ
นั่นล่ะคืออันตราย
มันจังซวงเพิ่นว่าเออภาษาบ้านเฮาเออ
เออ มันจะส่วงจังเซา บัดทีนี้อันตรายบักคักเหมือนที่เขาได้พูดกัน เลือดเกล็ดเลือดต่ำ
ใช่
เกล็ดเลือดต่ำมีเลือดออกในช่องท้องมีหยังมันทำให้เกิดอันตรายมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
จ้ะ นั่นแหละช็อกเลยแหละถึงขนาดนั้นแต่ว่าคือที่แน่ๆถ้าแม่นไข้สามมื้อเริ่มผิดปกติเฮาบ่มีหวัดบ่มีบ่มีไอปุ๊บให้ไปเจาะเลือดเลยค่ะอยู่ศูนย์สุขภาพชุมชนเมืองก็ได้ค่ะโรงพยาบาลกาฬสินธุ์ซึ่งมันใกล้อย่าจะไปชะล่าใจโดยเฉพาะเวลาฤดูระบาดของไข้เลือดออกเนาะซึ่งเทศบาลเฮาก็หลายเลยเด้เดี๋ยวนี้นะแต่เฮาก็โชคดีอย่างนึงคือเฮาสามารถคุมบ่ให้มันระบาดซ้ำภายในยี่สิบแปดวันได้เออเดี๋ยวนี้สิบเอ็ดรายเลยเด้อจ้าน้องก้อยเออ
อืม ค่ะ อืมอืมอืม อืม อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ พี่น้องคะจะบอกให้จะบอกพี่น้องให้ฟังว่าอย่าไปชะล่าใจแต่กี้นี่ห่วงแต่เด็กน้อยว่าเด็กน้อยเป็นไข้เลือดออกหลายที่ไหนได้ทุกวันนี้ในณปัจจุบันเนาะค่ะพี่ตาเนาะ
อืม แม่น ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ก็เป็นและที่สำคัญผู้ใหญ่อันตรายกว่าเด็ก
ใช่ค่ะ
มีภาวะในการเสียชีวิตมากกว่าเด็กดังนั้นความอันตรายของไข้เลือดออกมันไม่เป็นเรื่องเล่นๆแล้ว
ใช่ค่ะ
นะคะและที่สำคัญเลยนะคะสิ่งสำคัญเลยถ้าเกิดมีความรู้สึกว่ามีอาการอย่างที่หมอตาว่านี่ละว่ามีอาการไข้มีอาการหยังแล้วพี่น้องขี้คร้านไปโรงพยาบาลพี่น้องว่าโอ้ยมันสิทาโดนไปที่ศูนย์สุขภาพเราได้
อืม ได้เลย
ทั้งสองศูนย์เลย
ได้เลยค่ะ
นะคะเพิ่นตรวจให้ได้ทันที่รู้ผลอย่างยิ่งยวดคือกันนะคะ
และน้องก้อยฮู้บ่ว่าที่ว่าไข้เลือดออกมันไปอยู่ในหม่องป่าหม่อง
ค่ะ ค่ะ
สถานที่บริเวณภายในบ้านนอกบ้านเนี่ยหน้าที่ของอสมหรือหน้าที่ของหมอตาที่จะไปเบิ่งอันนี้
ค่ะ นี่กำลังสิถามว่า
อ่า
ในส่วนของการดูแลเรื่องของการระบาด
อืม
นะคะทุกๆปีเฮาก็จะเห็นละหนึ่งเทศบาลเมืองก็ไปพ่น
จ้ะ
พ่นหมอกควันไล่ยุง
ค่ะ
ถามว่าพ่นหมอกควันได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยมันสำเร็จหรือว่าใช่ใช่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดขนาดนั้นเลยไหม
เกิดประสิทธิภาพอืม ที่จริงนะโรคไข้เลือดออกนะที่ที่จะซอยเฮาได้ที่สุดบ่ให้เฮาเป็นไข้เลือดออกปอดไข้เลือดออกคือการป้องกันดีที่สุดการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือจัดบริเวณภายในบ้าน
ค่ะ ค่ะ
บริเวณภายนอกบ้านให้ไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายอันนี้คือ
อื ม
สิ่งที่ป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ดีที่สุด
อืม
และเรื่องพ่นหมอกควันนะเพิ่นจะพ่นในกรณีที่มีการระบาด
อ๋อ
เออ
สม
มีเออมันจังบ่ดื้อยาจ้า
อืมสมมติว่าบ้านก้อยนี่
จ้า
มีผู้ป่วยไข้เลือดออกเฮาก็จั่งสิไปพ่นให้
จ้า จังสิพ่นอืม
พี่น้องคะอย่าเข้าใจว่าการพ่นหมอกควันมันมันได้ประสิทธิภาพสูงสุด
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งแต่ไม่ถึงกับสูงสุด
ค่ะ
สิ่งที่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดคือการป้องกันด้วยตัวเราเอง
ป้องกัน นั่นแหละค่ะ
ผู้ลางผู้ลางคนว่ากระถาแต่อสมอเนี่ยแหล้วมาขวามขันขวามกระปูให้อยู่นี่มันแม่นอยู่บ่ค่ะ
มันเป็น มันเป็นหน้าที่ของเจ้าบ้านเจ้าบ้านที่ต้องเฮ็ดความสะอาดให้เจ้าของเผื่อมีลูกน้อยมีหยังแห้งเป็นอันตรายค่ะมีลูกน้อยมีเท่าน้ำละจ้าเพราะฉะนั้นบ้านเฮาต้องสะอาด
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
สะอาดปราศจากแหล่งเพาะพันธุ์ยุงแห้งดีเลยนะคะจัดบ้านให้สะอาดตลอดปลอดโปร่งอย่าทึบ
ค่ะ อืม
แล้วก็เสื้อผ้าเก่าก็ออกไปจากนอกอย่ามาเอาเสื้อผ้าเก่าไว้ยุงมักแฮงมันชุ่มอยู่ในหัน
ค่ะ อ๋อ มันมุดอยู่ในนั่นล่ะ
มันหมดอยู่ในหัน
สังเกตหลายเทื่อเวลาเราไปเคาะราวผ้า
นั่นล่ะนั่นล่ะมันอยู่ในหันมันซ่อนอยู่ในหันมันชอบมากที่อยู่ของเขาเลยนั่นน่ะเออ
ค่ะ อืม พี่น้องคะและอีกเรื่องหนึ่งหน้าที่อสมสิมีหน้าที่อีหยังต้องทำอย่างไรหน้าที่พี่หมอตาที่เป็นคนป้องกันโรคระบาดเพิ่นมีหน้าที่อีหยังเดี๋ยวเบรกหน้าเรากลับมาคุยกันค่ะ
โสข่าว เล่าควม กาฬสินธุ์เมืองอุดมสุข
วิธีการกำจัดแหล่งวางไข่ยุงลาย มีวัตถุประสงค์เพื่อกำจัดยุงลายในระยะลูกน้ำ ซึ่งกำจัดได้ง่ายกว่าในระยะตัวเต็มวัย โดยวิธีการกำจัดจะคำนึงถึงประเภทของแหล่งวางไข่และความสะดวก ภาชนะเก็บน้ำกิน นำฝามาปิดภาชนะให้มิดชิด ส่วนภาชนะเก็บน้ำใช้หรือซีเมนต์ก่อ หากไม่มีฝาปิด สามารถกำจัดลูกน้ำยุงลายได้ โดยการใส่ทรายเทมีฟอส ภาชนะใส่น้ำขนาดเล็ก ให้เปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวัน และขัดขอบภาชนะทุกครั้ง เพื่อกำจัดไข่ยุงลายที่อยู่ตามขอบภาชนะ ภาชนะขังน้ำเทน้ำทิ้งทุกเจ็ดวัน และขัดขอบภาชนะทุกครั้ง เพื่อกำจัดไข่ยุงลายที่อยู่ตามขอบภาชนะ ภาชนะขนาดใหญ่ที่ไม่ได้บรรจุน้ำกินน้ำใช้ ให้ปล่อยปลากินลูกน้ำ เช่น ปลาหางนกยูง ปลากัด กำจัดขยะให้ถูกวิธี โดยการมัดถุงขยะให้แน่น หรือปิดฝาถังขยะทุกครั้ง เพื่อป้องกันยุงลายวางไข่ ภาชนะขังน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้ว ให้เก็บไว้ในตัวอาคารหรือทำลาย พืชใบกาบ เมื่อรดน้ำหรือฝนตกลงมา จะมีน้ำขังอยู่บริเวณกาบใบของพืช ซึ่งทำให้เป็นแหล่งวางไข่ของยุง กำจัดลูกน้ำยุงลาย โดยใช้ทรายเทมีฟอส จานรองกระถางต้นไม้ที่มีน้ำขัง ให้ใส่ทรายเทมีฟอส หรือใช้ทรายปกติกลบ ทำความสะอาดบริเวณสวน เพื่อไม่ให้มีเศษใบไม้ตกค้างทุกสัปดาห์ ป้องกันยุงลาย ด้วยการกำจัดแหล่งวางไข่เพื่อลดยุงตัวเต็มวัย
โรคไข้เลือดออก โรคไข้เลือดออกเกิดจากเชื้อไวรัสเดงกี มียุงลายเป็นพาหะนำโรค โรคไข้เลือดออกจะเริ่มแสดงอาการ หลังจากถูกยุงลายที่มีเชื้อไวรัสเดงกีกัดประมาณ ห้าถึงแปด วัน โดยอาการที่สำคัญคือไข้สูงลอย คือการให้ยาลดไข้แล้ว แต่ไข้ก็ไม่ลด หรือไข้ลดแต่ก็กลับมาสูงอีก ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดศีรษะ หน้าแดง มีจุดสีแดงขึ้นตามลำตัว แขนขา ส่วนอาการอื่นๆที่อาจพบได้ เช่น อาการคลื่นไส้อาเจียน อุจจาระร่วง เป็นต้น โรคไข้เลือดออกสามารถพบได้ทุกเพศ วัย กลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะเด็กเล็กถึงเด็กวัยเรียนทุกระดับ ผู้มีน้ำหนักเกินเกณฑ์มาตรฐาน หรือมีโรคประจำตัวเรื้อรัง โรคไข้เลือดออกยังไม่มียารักษา ต้องรักษาตามอาการ หากมีไข้สูง ควรให้ยาพาราเซตามอล และห้ามให้ยาแอสไพรินโดยเด็ดขาด เพราะจะทำให้อาการเลือดออกรุนแรงขึ้น ดังนั้น หากมีอาการป่วยหรือสงสัยโรคไข้เลือดออก ควรไปพบแพทย์ ไม่ควรซื้อยากินเอง
โสข่าว เล่าควม กาฬสินธุ์เมืองอุดมสุข
ค่ะพี่น้องคะกลับมาเข้าสู่เบรกที่สองของโสข่าวเล่าความเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะที่เก่าเหมือนเดิมยังอยู่กับพี่ตานะคะที่จะมาเว้าเรื่องของการระบาดของไข้เลือดออกในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะจะบอกว่าในช่วงนี้มันมีการระบาดของไข้เลือดออกเห็นว่าสิบเอ็ดรายแล้ว
อืม อืม
สิบเอ็ดรายนี้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์พ่อหูละว่าเป็น พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เขาได้จัดการแบบใดเนี่ยค่ะพี่ตาคะ
อืม เฮาฮู้มาแต่ดนแล้วว่าสถานการณ์ไข้เลือดออกปีนี้มันจะระบาดแฮง
ค่ะ
มันบ่มีเฉพาะเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มีเบิดทุกอำเภอทุกจังหวัดตำบลอันกาฬสินธุ์เฮาน่ะมีระบาดแฮงอยู่ที่ลำธารภูปอนะคะบึงวิชัยเฮายังถือว่าน้อยนะที่นี่คือพ่อฮู้ว่าอ้าวสิบแปดคนเมื่อวานนี่ล่าสุดเป็นครูอยู่สอนอยู่กพศนะคะซึ่งพี่ตาก็ไปเบิ่งสถานที่เขาเจ้าปุ๊บป๊าดมันก็แม่นอีหลีป่าข้างๆเฮือนเรานั่นโฮกบักคักเลย
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าพี่ตาไปเบิ่งแล้วแรงน่ะบ่มีเด้ลูกแม่งงแงงบ่มีเด้น่าจะเป็นอยู่ใกล้ๆที่ที่ว่าเป็นป่าน่ะมันก็บินมาเนาะคำว่ายุงลายเนาะ
อืม ค่ะค่ะ อืม
เดี๋ยวนี้ก็ถือว่ามันเสี่ยงมีเชื้อเบิดละ
ค่ะ
นะคะที่นี่เทศบาลเฮาพอหวนเป็นจังซี่ปุ๊บเฮาก็เลยพากันว่าอู้บ่ได้แล้วเด้อเฮาต้องเข้มแต่จริงๆเฮาก็เฮ็ดอยู่ละแต่ว่าเฮาต้องเข้มใหม่ละ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็เลยเป็นหนึ่งเฮาจัดเฮ็ดประกาศเลย
อืม
ประกาศไปขอความร่วมมือขอความอันให้เพิ่นประชาสัมพันธ์ให้อยู่หอกระจายข่าว
ค่ะ ค่ะ ชุมชนเรา
สีอ่าชุมชนเฮากับเทศบาลรถแห่อีกน้ำเด้น้องก้อย
ค่ะ ค่ะ
รถแห่อ้อมเมืองเลยสู้มือประกาศให้ประชาชนได้ตื่นตัวได้ฮู้ซั่นเด้เออและตอนนี้คือนอกจากนั้นเฮาแต่งตั้งคณะทำงานตามคือเป็นเฉพาะกิจเลยนะ
อืม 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 ค่ะ
ต้องคณะอย่างพี่ตาเนี่ยก็เป็นผอ.ชยพลผอ.
ค่ะ ค่ะ
สำนักก็เป็นหนึ่งในคณะทำงาน
อืม
ซึ่งเฮาสิลงไปซุ่มประเมินเด้
ค่ะ
ประเมินบ้านนั่นบ้านนี่โดยเฉพาะจุดบอดทุก
อ๋อ
วันศุกร์นะคะทุกโซนโรงพยาบาลก็เป็นคณะทำงานเฮาอันนี้คือเราทำเข้มนะคะ
ค่ะ ค่ะ เป็นการเป็นการบูรณาการร่วมกัน
ใช่ค่ะ
นะคะบ่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์โรงพยาบาลกาฬสินธุ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาฬสินธุ์หรือบ่ว่าจะเป็นอสมในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์
อืม อืม แม่นค่ะ ถูกต้องค่ะกันร่วมกันเมิดเลยว่าเฮาต้องลงเข้มนะ
ค่ะ อืม
ลงเข้มทุกเอ่อทุกวันศุกร์ที่นี่ที่นี่เฮายังบ่พอเด้เฮาก็เลยว่าอ่ะถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
มันสิมี standby สำหรับคนที่รับรายงานโลเออต้องไปจ้อเลยว่าตึกเด็กตึกผู้ใหญ่นี่เขาเจ้ารายงานด่วนมาเลยทันทียี่ภายในสามชั่วโมงคุณต้องรายงานแล้วคณะทำงานต้องลงพื้นที่ด่วนเลยเอ
ค่ะค่ะ อืม อ๋อ
อ
สมมติว่าภายในสามชั่วโมงนี่มีรายงานมาว่า
ปึ๊บ
ในเขตเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ผู้นี้เป็นปึ๊บ
อยู่หม่องใดเออ
บ้านเลขที่เท่านี้นี่
เท่านั้นเออ
ชุดเฉพาะกิจดิ่งลงไปบ้านหลังนั้นเลย
ไปเลยไปตรวจสอบว่ามันแม่นบ่เขาเจ้ามาอยู่หม่องนี้อีหลีอยู่บ่ถ้าไปเบิ่งว่ามีแรงบ่จังซี่นะแม่จัดการภายในได้หนึ่งมื้อต้องพ่นหมอกควันหาให้เจอทำลายแรงบ่พันหมดเลยจากคณะทำงานเฮากับอสมร่วมกัน
อืม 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 หาให้เจออืม อืม พี่น้องประชาชนคะด้วยความที่มีทีมเฉพาะกิจของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นะคะเฮ็ดให้เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ได้เข้าพื้นที่อย่างรวดเร็วนะคะบ่เกิน
อืม สามชั่วโมง
สามชั่วโมง
อืม
ลงฮอดบ้านฮอดบ้านภายในหนึ่งวันจะต้องจัดการบ้านหลังนั้นให้เรียบร้อย
เรียบร้อย อืม
นะคะ แต่ว่า หน้าที่ของเฉพาะกิจก็คือเฉพาะกิจ แต่หน้าที่อสมผู้ลางผู้ลางคนว่าอสมแล้วเนาะต้องมาดูแลให้ข่อยเนาะแม่นอยู่บ่ค่ะ
อืม มันบ่แม่นหน้าที่ของอสมอสมเป็นจิตอาสา
ค่ะ
อสมสิมีหน้าที่ว่าคุณหมอเอ้ยบ้านหลังนี้เขาเจ้าล่ะไปบอกยามใดเขาเจ้าก็บ่เฮ็ดให้เฮาแต่ว่าหน้าที่ในการทำลายหรือว่าจัดการกับสิ่งแวดล้อมภายในบ้านแล้วก็นอกบ้านเฮาคือ
อืม เป็นหน้าที่ของเราเอง
เราเองใช่ทีนี้อสมเขาจะมีหน้าที่ไปสำรวจว่าบ้านเลขที่หนึ่งบ้านเลขที่สองมันเป็นอย่างนี้เด้อสะอาดสะอ้านดี
ค่ะ ค่ะ อืม
นั่นคือหน้าที่อสมแล้วก็ไปบอกว่าคุณแม่คะคุณแม่ความโอ่งเนี่ยเด้อค่ะมันมีแม่งองแงงนั่นคือหน้าที่อสมที่จะบอกแต่คนที่จะเฮ็ดอีหลีคือเฮาเจ้าของเฮือนเด้อค่ะเด้ออืม
อืม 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 บ่แม่นให้อสมไปขวมโอ่งให้
แม่นบ่แม่น
บ่แม่นอสมไปคำคว่ำกะลาแตกยางรถยนต์ให้
บ่แม่น
หน้าที่ของอสมคือไปสำรวจว่าที่ไหนเป็นจุดเสี่ยง
จุดเสี่ยง
หม่องใดเป็นจุดที่คุณควรเอาทรายอะเบตไปลงหม่องใดที่คุณควรต้องเฮ็ดจั่งใด
แม่น ใช
ดังนั้นนะคะหน้าที่ที่จะดูแลตัวเองก็คือตัวเฮาเองนี่ล่ะ
่ ตัวเราเอง
ดูแลเฮาและครอบครัวของเฮาดังนั้นเป็นการร่วมด้วยช่วยกันบ่แม่นว่าพี่น้องอีหยังกับอสม
อืม อืม
อีหยังปวดหัวกับอสมอีหยังกับอสมนะคะดังนั้นค่ะอยากจะบอกพี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะพี่หมอตาเนาะว่า
อา ใช่
ให้พี่น้องนี่ล่ะได้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะอสมอาจจะเป็นพี่เลี้ยงก็ได้นะคะพี่น้องอาจจะมองหาไปบ่เห็นนะคะทรายอาเบตอยากได้ทรายอาเบต
อันนี้บ่ยากอสมเอาไปให้เออเออ
อันนี้ มาหาอสมเลยแต่ว่าอสมมาความตะกาบความแองความหยังบ่ได้
มันบ่แม่นอืม
เพิ่นมีหน้าที่เห็นค่ะก้อยก็เห็นอสมนี่ไปบ้านก้อย
อืม อืมๆ
เพิ่นก็ไปเบิ่งเพิ่นก็ไปส่องเบิ่งว่าแองหม่องใดได้ใช้บ่
อืม อืม
เพิ่นก็ไปส่องเบิ่งว่าหม่องใดหม่องนั้นหม่องนี้แต่ว่า
อืม
เพิ่นก็แค่แนะนำเพิ่นบ่ได้มาบอกว่าข้อยสิขวมแองให้เจ้าเด้อ
แม่น อืม
แต่เขาไปดูแลเราในฐานะของจิตอาสา
จิตอาสา
อีหลีค่ะพี่น้องนะที่พี่อสมเพิ่นก็หลายหลาย
อืม แม่น
นะคะดังนั้นร่วมด้วยช่วยกันนะคะและที่สำคัญเลยนะคะสิ่งสำคัญอยากให้พี่น้องสุขุสุคนเนาะพี่ตาเนาะรู้ถึงหน้าที่เจ้าของว่าการดูแลครอบครัวเจ้าของก็คือโตเจ้าของเอง
บ่สู้เจ้าของอืม
แม่นค่ะอยากให้พี่ตาได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของโรคไข้เลือดออกฤดูกาลนี้
อันดับแรกก็คือน้องก้อยได้เว้าเนาะว่าสิ่งที่จะดูแลเจ้าของได้ที่สุดก็คือตัวเราเองเนาะหนึ่งก็คือดูแลสิ่งแวดล้อมภายในบ้านเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กับสองอย่าให้ยุงกัดหลายนะคะอันที่สามก็คือกินข้าวกินข้าวที่มีประโยชน์อาหารที่มีประโยชน์การออกกำลังกายนี่จะช่วยภูมิต้านทานเราจะเฮ็ดให้เราแข็งแรง
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนเป็นไข้เลือดออกนะคะบ่มีอาการต้องหมอบอกว่ากลับบ้านได้บ้านได้ไม่เป็นไรไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาดูแลตัวเองเออให้ตัวเองแข็งแรงอยู่เสมอค่ะและที่สำคัญอยากจะบอกว่าถ้าหากว่าเรามีไข้ไข้ปวดหัวไม่มีหวัดไม่มีไอให้สงสัยเลยในช่วงฤดูการระบาดเนี่ย
อืม อืม อ๋อ ค่ะ อืม
ให้สงสัยไข้เลือดออกเลยให้รีบไปตรวจอย่าชะล่าใจและอย่ากินยาแอสไพรินให้กินยาพาราเนี่ยค่ะคือสิ่งที่อยากจะฝากค่ะ
อืม อืม ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะอย่างด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะก็อยากให้พี่น้องประชาชนสุขุสุคนเนี่ยละได้เรียนรู้ได้รับรู้นะคะถึง โรคภัยนะคะและที่สำคัญเลยอันตรายของไข้เลือดออกนะคะ
ใช่
ท่านสามารถไปเบิ่งได้ว่าอันตรายของไข้เลือดออกมีอีหยังแน่ในส่วนของเพจเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เนาะค่ะพี่หมอตาเนาะ
อืม ใช่ค่ะค่ะ
หรือว่าจะเป็นในส่วนของพี่น้องหอกระจายข่าวคือพี่ตาได้บอกนั่นแหละเพิ่นได้ประกาศเสมอเสมอว่าให้ระแวดระวังแบบใดนะคะดังนั้นก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะคะเรื่องของการระบาดของไข้เลือดออกจะขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนที่จะควบคุมซอยกัน
อืม อืม ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะทุกทุกภาคส่วนเพราะว่าทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์เองก็ร่วมกับทุกภาคส่วนนั่นแหละแต่อยากได้ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มื้อนี้ต้องขอขอบคุณนะคะในส่วนของความรู้นะคะดีๆจากพี่ตาค่ะคุณวิชิตาเพ็งรุนนะคะพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษวันนี้ที่ได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ไข้เลือดออกในวันนี้ขอบพระคุณหลายๆค่ะ
ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่น้องคะในส่วนของโสข่าวเล่าควมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์สำหรับในส่วนของสัปดาห์ต่อไปจะคุยกันเรื่องอะไรจะมีอะไรมาให้พี่น้องได้ฟังกันนะคะเดี๋ยวกลับมานะคะรับรองว่าได้มีเรื่องเล่าดีๆนะคะมาบอกพี่น้องสู่ฟังแน่นอนกับโสข่าวเล่าควมเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ค่ะทุกวันพุธที่หนึ่งและสามของเดือนสำหรับวันนี้ดิฉันประภาวรินทร์ ถิตหนองแวงพร้อมด้วยคุณวิชิตาเพ็งรุนต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
โสข่าวเล่าควม กาฬสินธุ์เมืองอุดมสุข